เอาไม่ลงเอา
ได้ได้แม่แก่เอาลงแขนหน่อยติเอวเจ็บเอว
เออ เอาลงเอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะ ไม่ลงหรอกฤาษีได้ตนฤาษีได้ตนมาดึง
อย่างพลังมันเหลือวะ
ฟอร์ดขี้หน้าไม่หลวงกะ
โอ้ไอ้ฟอร์ดไอ้อย่างเนี้ย
ผมไม่ได้ว่าไม่หลวงครับ
ไม่เอาขี้ไอ้ฟอร์ด
น่ะเป็นหยัง
ก่อยแจ้งนะแม่หลวงเหมือนอยากกินให้ผมสักอย่างอ่ะ
เป็นไงดีไหม
หุย สวยมากเลยค่ะเอานี่แหละโพสเลยค่ะ
โพสเลยเนาะ
โพสเลยค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นไหมเพื่อตรงนู้นก็สวยนะ
ไปกันเถอะ
ไปเนาะ อ๋อยิ้มสวย เปลี่ยนท่านิดนึง ดีเลย โอ้น่ารักมากครับ เยี่ยมเลย
ไอ้ ตอนนี้งามอ่ะ ถ่ายรูปน้องกำกะ
ได้มาได้อยู่เนี่ย ยินเลยยินเลยยินเลย เอ๊ ไหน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  หนึ่งสอง แหมหุบเนอะหุบเนอะเปลี่ยนท่าเนอะ เอ๊ เอ๊นี่ ยังงามเลยนี่
ไหนพอได้หรอ
นี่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 ก็งามกว่านี่นี่เอ้นี่นี่อันยังเอ้ย นี่งามขนาดนี้น้อง นี่พวกนี้ก็งามพอแล้ว
ไอ้บอด มางาม ถ่ายไหม
ได้เดี๋ยวไอ้ถ่ายใหม่เนอะ งามงามเนอะ งามงาม
ปั๊มแสงล่ะ
ปรับยังไงน้องไอ้ปรับประจัง
กดที่หน้าจอเนี่ยแล้วสไลด์ขึ้นจะเอียเอาหน้าขาวๆ
อ๋อเดี๋ยวนะอีหน่อยแล้วก็ อีเออเนาะเดี๋ยวได้ละโอเคโอเค
หน้าดำคีมีเมาเนอะ
เจ้า เดี๋ยวถ่ายใหม่ เออรอบนี้งามแน่งามแน่งามแน่เออนี่ เด้อเด้อเปลี่ยนท่าเนอะเปลี่ยนท่าเนอะหนึ่งสอง เออเนี่ยงามงามนี่เอองามงามงามนี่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 
งามไกล
มันก็ นี่นี่นี่
ไหนดูละ
นี่งามขนาดนั้นนี่ ปุ่มนี้ก็งามนี่เนี่ยละแล้วหันก็ งามขนาด
ไอ้บอด ถ่ายคนสูงจะได้ดูเตี้ยมอตอขนาดนี้ฮะ ยังกะลักกิโลนี่ นั่นน่ะพอแล้วพอแล้ว ขาก็ใหญ่ก้นก็ใหญ่ เมียตัวมันจะออกฮะล่ะย่ำพอ
ว่างามมานานเนี่ยน้องย้ายไทยใหม่บอกอันน่ะ
มาเอาบ่ถ่ายแล้ว
พี่แจง อ้าวนี่มาถ่ายรูปเล่นที่นี่ด้วยเหมือนกันเหรอคะ จ้านี่วิวตรงเนี้ยสวยมากเลยนะนี่พี่ดูรูปฉันสิ
โอ้ยแจม สวยมากเลยอะดูสิหน้าก็เรียวแขนก็เล็กหุยขาก็เล็กเอวก็คอดอะ หุย แจมนี่โชคดีจังเลยอ่ะมีแฟนถ่ายรูปสวยแล้วก็ คอยถ่ายรูปให้อ่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพอดีผมชอบถ่ายรูปนะครับ และอีกอย่างแฟนผมก็สวยอยู่แล้วด้วย
บ้านะพี่มิกพูดอะไรอายเขา <laughs> แล้วพี่แจงถ่ายเสร็จหรือยังคะ
ยังเลยจ้า
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันสองคนขอตัวก่อนละกันนะพอดีว่าแสงมันเริ่มร้อนแล้วอะค่ะพี่มิกบอกว่าถ้าแสงมันจ้าเกินอะจะถ่ายออกมาไม่สวยเพราะตาจะสู้แสงไม่ได้
จ้าจ้า
ไปนะครับ
ไปกันเถอะ
พ่อผัวปะเหรอ เฮ้ย แจมนี่มันได้ผัวดีดี มาเหมือนเปิ้ล หมูจับฉลากได้ก็ยังไง
อย่างอันน่ะแจง โคตรไอ้อย่างเนี่ยก็หูปไอ้กระทายจะหลายหูปล้อเป็นร้อยหูปตัวก็เลือกเอาสักหูปกามันก็แรงดีอยู่ก้า
ก็มันงามทั้งหูปนะก้า ถ้าจะได้คนงามหัวงามเนี่ย ถ้าคนสูงคือเตี้ย เฮ้ยไม่ได้เรื่องพ่อมาค่อยล่มมาดิ
โอ้ อย่างน่ะ แจงแล้วก้นก้า 2-3 วันมาเนี่ยเป็นโคตรผมว่าแม่หลวงวันนี้กินให้ผมอ่ะผมไม่ได้กินข้าวเลยนะแม่หลวง
เป็นว่าเมียคิงเขาได้หูบงามๆไปอวดเปิ่นอีแต่บอก
อย่าแม่นนะแม่หลวง
มานี่แม่หลวงมีแผนมานี่คิงหูมานี่
ไม่อย่างแม่หลวง
เออน่า
เห็นยังอ่ะห้องจะคนเหรอ
ตามนี่ตามนี่
ดีเลยแม่หลวง
ใช่พี่ถ้าพี่จะแบบว่าให้เขาสูงใช่ไหมพี่ต้องให้เขาเอาวางเขามาตรงนี้ พอพี่วางเขามาตรงนี้มันจะเหลือพื้นที่ตรงนี้ใช่พี่เห็นไหมพอมันเหลือตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะเหลือพื้นที่เห็นไหมพอมันตรงนี้ปุ๊บมันจะดูแบบดูสูงดูยาวเห็นไหมมันไม่
ไอ้ฟอร์ดมาแย่งอย่างนี้เนี่ยอย่างไปแย่งการ
เดี๋ยว ขอตัวให้
ครับ
โคตรไปน่ะเหรอโคตร
อย่าง
ไอ้ฟอร์ด นี่อย่างไปแย่งการ
หมดไป
แล้วบิลก้าไฟอ่ะเนี่ยอย่างมาเอาไปจ่าย
หมอมีสตังค์
มามีสตังค์แล้วเงินเดือนมีไหนมด
ถามหาเงินเดือนกะ ก็เอามาซื้อของจำเป็นให้ตัวนี่เหรอ
ของจำเป็นอะยัง
จะไปถามนั่นเลยก่อนแจ้งไปไปไปปิ๊กบ้านไปก่อนไป
เนี่ยอย่างบอกไปเนี่ยการ
ก็บอกว่าบอกไป
บอกไปเนี่ยการแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าไฟ
นี่แจง มอกก้าไฟมาอ่ะตัวก็ไปจ่ายคนเดียวแหละ เดือดร้อนอะไรอย่างเนี่ย
โอ้ บัดเดี๋ยวอู้จะอีเนาะ นี่ แม่หลวงเสี่ยมอายกะ ฮะ มันต้องไปแย่การแย่งานเนี่ยแล้วมาสุ่มหัวยังอยู่นี่ อ๋อ อันนี้ป้าซอยแต่งหน้าอย่างเนี่ย
ป้างามกว่าน้องแจง
ใครว่าแม่หลวงเสียม กับป้าสร้อยอะกับมาเป็นนางแบบเพื่อผัวตัวเฮียนทายหูบนะกะแจง
นางแบบถ่ายรูป
ก็แม่นแล้วเหรอ ไก่ฟอนมันบอกแม่หลวงว่าตัวเนี่ยโคตรเกลียดมันบ่อยากกินให้มันกินหาว่ามันบ่ดีที่มันทายหูบบ่งามสู้ผัวคนอื่นกับบ่ได้ตัวก็เลยแบบมีหูไปอวดคนอื่นแม่หลวงก็เลยจัดคอร์สเฮียนทายหูบให้ไอ้ฟอร์ดมัน จะได้ทายหูบงามๆให้ตัวไงแจง
คอร์สเฮียนถ่ายรูป
แม่น เปิ้ลก็จะได้ถ่ายรูปงามๆเฮ้ยตัวมีรูปเนี่ยไปอวดเจ้าบ้านเจ้าช่องไงบดีกะ
แจงเหย ไอ้ฟอร์ดนะพยาการอิดหิมตายเสาะสตังมาเลี้ยงตัวมาผ่อนรถจ่ายกาเทอมให้ลูก ยังอี้ตัวยังว่ามันบดีเตี้ย เป็นไดมันต้องทายหูผู้ตัวงามอย่างนางฟ้าเนี่ยตัวตึงจะเปิ้งใจกะฮะ
กดแต่กันแม่หลวงแฟนเปื่อนเจ้าอ่ะถ่ายรูปงามงามนี่ถ่ายขายาวสูงขนาดพอเจ้าเนี่ยพอเนี่ย สูงกว่าจะ170พอแล้วถ่ายมาสั้นปอกล็อกเนี่ยตาปอกมือขาก็ใหญ่ก็ใหญ่เนี่ย
ขามันใหญ่แต่นี่ไม่หลงจะถ่ายให้มันถ่ายให้มันน้อยนะ
เอาอี กำนี่ตัวก็ไปซ่อว่าหากินไปทำงานมาผ่อนรถมาจ่ายกระเทอมให้ลูกมาซื้อกับข้าวจ่ายค่าจ่ายในบ้าน แล้วก็คือไอฟอร์ดเนี่ยมันงมเฮียนถ่ายหูปอยู่นี่เนอะสลับหน้าที่กันพ่องมันจะได้ถ่ายหูปผู้ตัวงามๆไหมฟอร์ดชิมต้องไปทำมาหากินทิ้งถ่ายหูปนี่เฮียนนี่
แม่นละแม่นละ
ไปได้ได้จะได้แม่หลวงตั้งแต่แต่งงานมาเจ้าบ่เคยแย่การแย่งานอย่างสักอย่างอ่ะ
แจง ตกกับไปลองเนี้ยการยังงานพ่องกะจะได้หูอ่ะ
จะได้ไอ้ฟอร์ดเจ้าบ่เคยแย่การจะไปแย่อย่างเราจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อข้าวเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่าไฟ
จะไปซื้อกับข้าวกับป่ายังเดี๋ยวถ้าไอ้ฟอร์ดมันเฮียนถ่ายหูปเสร็จแล้วเนาะมันก็เฮียนถ่ายหูปมาถ่ายหูปได้งามตัวก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มทิพย์ละกะมาถ้ากินละเข้าอ่ะได้กะหูปงามๆไปอวดคนอื่นกับปอละแจงมาถ้ากินข้าว เนอะ ตามนี้เนาะ เอาไปเดี๋ยวก่อนแรกก่อนแล้วเนาะไม่ไหนเฮียครู ครับ ครูพร้อมไหมยังครู นักเรียนพร้อมล่ะ
ครับผม
อันนี้แม่หลวงจะไปก่อนเนอะ
ครับผม
แม่หลวง
ป้าสร้อยพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วป้าสร้อยงามมากสวย
ไปแล้วครับไปให้ผมไปดีกว่าครับ
ป้า
ครับ
มาป้าเอามาป้าให้
ครับนางแบบ
นึกว่ามิสแกลน
ไอ้ฟอร์ด แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนอะไปจ่ายค่าไฟอะ ไอ้ฟอร์ด
พี่ย่อยนิดนึง ย่อยนิดนึง เออ
ไอ้ฟอร์ด ได้ยินก่อเนี่ย
เอาบินแถมหน่อย บินแถมหน่อย
แล้วเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าไฟ
เออ นั่น ดี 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 ดี
ถ่ายรูปงาม
เออ นั่น นั่น นั่น
ไอ้ฟอร์ด
ชุดขาวเชียว